สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับที่เห็นในคลิปนี้เป็นแบงค์ยี่สิบกระดาษนะครับ รุ่นพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมอ่ะนะครับขออภัยครับ อ่ะนี่ครับผมอ่า เอฟ ซี ครับ นี่คือแบงค์ยี่สิบนะครับที่เคยออกใช้ในการหมุนเวียนนะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นรูปประธานนะครับก็จะมีนะครับหมวดตัวอักษรนะครับและก็ตัวเลขเจ็ดหลักอ่านะครับเขียนคำว่ารัฐบาลไทยนะครับธนบัตรนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายอันนี้ชนิดราคานะครับลายเซ็นนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลายเซ็นท่านผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผม และก็นะครับด้านล่างเห็นไหมครับก็จะเป็นนะครับตัวอักษรที่เป็นอาหรับิกนะครับนี่ก็เป็นภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับผมอ่าเมื่อจับยกดูนี่นะครับผมอ่ะก็จะมีลายน้ำตรงด้านซ้ายนะครับอ่ะลายน้ำเป็นลายน้ำของพระเจ้าอยู่หัวนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรูปนะครับอ่าประธานก็คือรูปของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสองถึงหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับแบงค์ยี่สิบแบบกระดาษที่หลายท่านเชื่อว่านะครับรู้จักและก็เคยเห็นและก็เคยใช้อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้ผมจะมารับซื้อแบงค์ยี่สิบนะครับแบบกระดาษรุ่นที่มีพ่อขุนรามคำแหง เอฟ ซี ครับ และก็แบงค์ที่ผมรับซื้อครับ เอฟ ซี นะครับผมก็คือแบงค์นี้นะครับอ่าแบงค์ที่มีพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี แต่นะครับที่ไม่เหมือนกันครับ เอฟ ซี ก็คือมาดูด้านนี้ครับ เอฟ ซี ครับนี่เห็นไหมครับ เอฟ ซี ให้ดูที่ตัวเลขครับเห็นไหมนะครับตัวเลขที่อยู่นะครับบนแบงค์นี้นะครับในซองพลาสติกซองใสๆซองแก้วเนี่ยนะครับเห็นไหมนะครับ เลขนะครับเห็นไหมจะอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมด้านล่างเลยแล้วก็นะครับมีการนะครับอ่าเห็นไหมตัวเลขนี่หายไปนะครับประมาณเกือบครึ่งนะครับหายไปนะครับอ่าครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะครับเนาะจะเห็นเพียงแค่แถบบนเท่านั้นอ่าแถบแถบที่หายไปนะครับอ่าตัวเลขที่หายไปนะครับครึ่งแถบนี่ จะมาปรากฏอยู่ด้านบนนี้ครับ เอฟ ซี อ่าตรงนี้ครับนี่ครับ ขยายกล้องขึ้นมานะครับเห็นไหมครับจะมาปรากฏอยู่ที่ด้านบนนะครับนี่คือแบงค์ตัดเคลื่อน เอฟ ซี นะครับวงการเรียกแบบนั้นนะครับเนาะอ่าอันนี้ครับไหมนะครับอ่าก็จะเลื่อนลงมาอยู่นิดนึงเห็นไหมครับนี่ครับแทนที่นะครับ เอฟ ซี อ่าแทนที่ตัวเลขนะครับจะอยู่ในตำแหน่งนี้อ่ะเมื่อ เอฟ ซี ดูนะครับแบงค์ปกตินี่คือแบงค์ปกติด้านบนนะครับเทียบกับด้านล่าง เอฟ ซี เห็นไหมนะครับแบงค์บนกับแบงค์ล่างต่างกันเยอะไหมครับเห็นไหมนะครับนี่คือรูปแบบที่ผมจะรับซื้อนะครับนี่คือรูปแบบก็คือรูปแบบต้องเป็นแบบด้านล่างนี้เท่านั้นถ้าเป็นแบบด้านบนนะครับขออนุญาตอ่านแต่ไม่ตอบนะครับ เอฟ ซี เพราะว่านะครับ ไม่ใช่รูปแบบที่ผมรับซื้อเนื่องจากว่าหนึ่งวันเนี่ยมีคนส่งรูปมาประเมินราคากันเยอะมากนะครับส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ดูคลิปเลยนะครับจะถามอย่างเดียวนะครับซึ่งทำให้ผมต้องตอบและใช้เวลาเป็นอย่างมากนะครับถ้าใครส่งมาไม่ตรงนะครับขออนุญาตไม่ตอบก็แล้วกันต้องขออภัย เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครส่งมาไม่ตรงก็คือไม่ตอบให้นะครับผมอ่ะนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจ เอฟ ซี ยังสงสัยอยากถามข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์นะผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้หน้าจอนี้เลยนะครับ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์มือถือสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรมานะครับผมประเมินราคาย้ำว่านะครับดูคลิปให้จบนะครับท่านจะได้เข้าใจจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ